คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็มาถึงคลิปที่สองเนาะ ผมจะเขียนไว้หัวมุม คลิปที่สอง รอบที่แล้วผมไม่ได้เขียนเนาะ คลิปที่หนึ่ง นี่ก็คลิปที่สอง รอบที่สองก็เลขดับบนเด็ดๆเข้าทุกงวด รอบที่แล้วต้องขออภัยนะครับ <laughs> มันหลุดหลักร้อย เพิ่งจะมาหลุดนะครับ เข้ามาปีกว่าแล้วเนาะ เพิ่งมาหลุดต้องขออภัยพี่น้องด้วย รอบนี้ผมก็จะมาให้เลขดับบนทุกหลัก เน้นๆ เข้าเข้าเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ขอให้ลุ้นๆเข้าเหมือนเดิม เลขแรกผมจะมาให้เลขดับบนทุกหลักก็จะเป็นเลขสามนะครับพี่น้อง เห็นไหมเลขสาม ดับบนทุกหลักเลขสามนะครับ รอบนี้ ต้องขออภัยรอบที่ผ่านมาด้วยนะครับ ที่หลุดหลักร้อย ผมก็นึกไม่นึกไม่ถึงว่าเขาจะมาเลขสองเนาะ ผมก็ให้ไปสองสองสองเลย ยังไงก็ต้องขออภัยสถิติย่อมมีเข้ามีหลุด ผมก็ย้ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วย เพื่อเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นเนาะ ซื้อรัฐบาลไทย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย แล้วดับบนหลักร้อยรอบนี้ผมก็จะมาให้เลข เลขหกนะครับพี่น้อง เลขหกนี่ก็ที่จริงก็เด่นเหมือนกันนะ เลขดับอ่ะไม่ดับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็ย้ำทุกคลิป เลขดับอ่ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ต้องฝากกันไว้ด้วย ก็เผื่อๆใจก็ไว้ด้วย แล้วเลขดับบนหลักสิบก็จะเป็นเลข เลขตัวไหนเนาะเนี่ย ดับบนหลักสิบเดี๋ยวผมก็ดูสูตรแป๊บนะครับ ก็จะเป็นเลขหกเหมือนเดิมนะครับ เลขหก นี่แหละครับ เลขดับอะเลขดับอะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ย้ำทุกงวด ยังไงก็ฝากให้พี่น้องไปพิจารณากันด้วย เพื่อเป็นแนวทางซื้อรัฐบาลไทย เป็นลอตเตอรี่เท่านั้นเนาะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ผมก็ย้ำทุกคลิป แต่เลขดับนี้มันเจ๋งๆมาเป็นปีกว่าแล้วเนาะ อันนี้ก็เพิ่งมาหลุดรอบนี้แหละครับ ยังไงก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วย โอ้ยหลุดไอ้หลุดแอดมินก็เจ็บเหมือนกันครับ ถ้าถ้าล่างถ้าล่างไม่ติดดับนะ ผมก็ซัดศูนย์ห้าเต็มๆ แต่พอดีรอบนี้เราก็ยังมารวยศูนย์เจ็ดบนกันเนาะ ถ้าใครติดตามชมคลิปก็จะรู้กันจะถูกกันเนาะ เพราะบนผมให้ศูนย์เจ็ดไป แต่ผมไม่ได้เน้น แต่ก็ให้ศูนย์เจ็ดไปถ้าใครถ้าใครชอบนี่ก็ไปรวยกันได้แล้ว ก็รอบที่ผ่านมา ผมก็พอได้ค่าน้ำมันกลับบ้านอยู่นะครับ ก็พอได้ค่าชากาแฟอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วย เลขดับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ย้ำทุกคลิป อันนี้ผมก็จะมาให้เลข ดับล่าง เลขดับเออต้องขออภัยครับ เลขดับบนหลักหน่วย คือ เลข เลขสองนะครับพี่น้อง อันนี้แหละครับเลขสอง ยังไงก็ต้องฝากพี่น้องไว้ด้วยเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง ซื้อรัฐบาลไทย ยังไงก็ขอให้รวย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 กันวันที่สิบหกนี้หลังสงกรานต์แล้ว น่าจะกลางกลางสงกรานต์นะครับ ก็คนกลับบ้านก็ขอให้รวยกันกลับมาก็มีตังค์ใช้ มีเงินมีทองใช้กันนะครับพอกลับไปบ้านก็ไปเยี่ยมพี่น้องกันแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะครับ พี่น้อง กลับมากรุงเทพก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันตลอด ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมด้วย วันนี้ผมก็จะฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ให้มันยืดยาว เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ ก็สวัสดีครับ